หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ทุกคนปาร์ตี้ไอศครีม นี่มันเป็นไอติมเม็ดไข่ที่เราช้อบ
เย
แกะเลยครับ แกะเลย
ว้า
หูมีหลายอันเลย
เดี๋ยวแกะช้อนก่อนค่อย
เอาแบบนี้ทุกคนเรามาแกะรวมกันเลยเทเลยครับใครแกะเสร็จแล้วเทเลย โอ้โหโอ้โหเป็นเม็ดๆแบบนี้เลย น่ากินมากๆใช่ใช่บีบๆก่อนบีบๆมันจะได้เป็นเม็ดๆโอ้โห
เขย่าก่อนแล้วค่อยเทดิ เราจะได้กินไม่หมดไวไหม
โอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยอะเรากินรวมกันนี่มันน่าอร่อยมาก
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นบิงซูเลยอะโอ้โห
อะไรคือบิซูอ่ะ
ค่อยๆกินครับ เพราะว่ามันมีเยอะ เราไม่ต้องรีบ กินยังไงก็กินไม่หมดแน่ๆเลยอะเยอะขนาดเนี้ย เอาละครับ อือหือ เป็นยังไงครับรสชาติ
อร่อย
อร่อยมากๆพี่เบสเป็นไง
แล้วก็หวาน
หวานเย็นเลยอะหวานเย็นเลยอะถ้าร้อนๆอะอากาศแบบนี้กินไอศครีมอะชื่นใจมากๆเลยอะแล้วดูสิทุกคนเป็นเม็ดๆแบบนี้เลย อือหือ อือหือ ดูสิทุกคน น่ากินมากๆอ่ะไบร์ทลองสิ
เดี๋ยวนั้นอ้าปากค้างอ่ะเมื่อกี้
ใช่เย็นจนอ้าปากค้างไปเลยอ่ะ
<laughs>
อืม เรามีช้อนใครช้อนมันแบ่งกันกินได้เลยโอ้
โอ้โห กระบังคำโคตรใหญ
โห่คำนี้ใหญ่ข้าวปั้นฟันแข็งแรงมาก ถ้าคนที่กินอาหารเย็นๆได้อ่ะ ถือว่าฟันแข็งแรงมาก ไหนบอสบอสกินไหวไหม
มันไม่แข็งแรง
โอ้โหบอสคำใหญ่ได้หูฟันแข็งแรง เดี๋ยวพี่เบสนี่ อือหือ ไหวเหรอ
ป้าป้ากินไม่หมดป้าป้าไหนบอกก็ป้ากินคำใหญ่ได้
นี่บิงกินคำใหญ่ได้ ไหนดูข้าวปั้นสิเฮ้ยข้าวปั้นไม่ไหวแสดงว่าฟันไม่แข็งแรง นี่
มันไม่แข็งแรง
ใช่ เราต้องรอให้ฟันแท้ขึ้น เด็กๆอย่าลืมนะ กินไอศครีมหรือว่ากินขนมหวานอมยิ้มลูกอม กินเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันใช่ไหมครับ ก่อนนอนต้องแปรงฟันไหมครับ
แรงครับ
ใช่ ก่อนนอนเราต้องแปรงฟัน อ่ะกินกันต่อเลยครับ ปาร์ตี้ไอศครีมครับ แล้วนี่นะครับ ชื่อว่าไปซื้อตามกันได้เลยนะ ไอศครีม Paddle Pop Shot Fruity Power นี่แบบนี้เลย เป็นเม็ดๆแบบนี้ บิงไบชอบกินมาตั้งแต่เด็ก
ซื้อเลยที่เซเว่นหนูก็ชอบกินตั้งแต่เด็ก
ทุกสาขา
ใช่ ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา หาซื้อง่ายครับ โอ้ดูสิ อร่อยไหมอร่อยอ่ะ ตอนแรกเต็มจานเลย ตอนนี้จะหมดแล้วอ่ะ อุ้ยทุกคน หมดแล้วเหรอ โอ้โห กินกันไวมาก อร่อยจริงๆอ่ะทุกคน อร่อยแบบนี้ ของอร่อยยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ทุกคนของอร่อยยังไม่หมดนะ เพราะพ่อแบงค์มีขนมนี่ ขนมที่เด็กๆเลือกซื้อกันมาเอง ว้าว เรามาดูในนี้ไหมว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนมั่ง ทุกคนอย่าลืมนะ กติกาของเรามีด้วย เราจะกินตามสีเสื้อ ถ้าขนมใครไม่ตรงสีเสื้อก็อดกินไปเลยนะ น้องไบร์ทนั่นแหละซื้อผิด ก็น้องไบร์ทเสื้อสีม่วงอ่ะ แต่น้องไบร์ทซื้อขนมสีแดงมา เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องไบร์ทซื้อผิดจริงๆอ่ะสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้
วันนี้เราจะไปเซเว่นเราจะซื้อของให้
ซื้อของตามเสื้อเรา
เราจะซื้อของตามสีเสื้อหรือว่าเราจะซื้อของตามใจ
ตามใจ ตามเสื้อ
ตามสีเสื้อ
เอาอะไรดีอุ้ย
ตามสีเสื้อตามใจ
อุ้ยดูสีเสื้อพี่เบสดิ
ตามสีเสื้อ ตามใจ
<laughs> สีเสื้อ
สีเสื้อตามสีเสื้อ ตามสีเสื้อเราจะเอาตามใจ
งั้นเราเอาตามสีเสื้อแล้วกันเพราะว่าเราเราดูวิธีการโหวตไงคนนี้บอกว่าสีเสื้อเนี่ยคนส่วนใหญ่ประชาธิปไตยก็คือเลือกสีเสื้อกันใช่ไหมมีคนเลือกตามใจแค่บอสคนเดียวอ่ะบอสเศร้าเลยอ่ะเศร้าไหมลูก โอ้ไม่เป็นไรเนาะเราเราซื้อตามสีเสื้อก็ได้เพราะว่าในเซเว่นน่ะขนมสีขาวกับสีดำเยอะมาก
เออพ่อหนูมีสีขาว
อ๋อ
มีโอริโอลายโปเกมอนด้วยนะ
ใช่
มัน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 มีอยู่ชิ้นหนึ่งอะโอริโอโปเกมอนอะมันสามารถขายได้เป็นราคาเป็นร้อยเลย
งั้น เหรอโอเคงั้นเราไปกันเลย เริ่มเกมแล้วครับทุกคนเพราะตอนนี้เราอยู่หน้าเซเว่นกันแล้ว เข้าไปแล้วครับเราต้องเลือกกินเลือกซื้อของตามสีเสื้อตัวเองน้องบิงสีขาวสีชมพูก็ได้ ข้าวปั้นสีแดงน้องไบร์ทสีม่วงพี่เบสสีสายรุ้งพี่เบสได้เปรียบ เรามาดูนะว่าใครซื้อผิดบ้างใครซื้อผิดก็อดกินไปเลยครับ
ซื้ออะไรดีอ่ะ
อ้าวครับบอสบอสหาไม่เจอเหรอขนมสีขาวอ่ะมีไหม ไม่มีเลยเหรอ นี่นี่บอสบอสเอานี้ไหมเนี่ยสีขาว เอาไหม
กินไม่เป็น
เอากินไม่เป็น
มื้อน้ำ
เดี๋ยวก่อนทุกคนบอสเศร้าอ่ะบอสเศร้าบอสซื้ออะไรก็ไม่ได้ไม่ได้อันนี้สีแดงอันนี้เป็นขนมสีแดง
นี่นะ
กินเฉาก๊วยเป็นไหมกินไม่เป็นบอสกินอะไรก็ไม่
โอริโอ
โอริโอ
เป็นเลยโอริโอได้ไหมไหนโอริโอเป็นแบบไหนพี่เบส โอริโอไม่ได้อ่ะโอริโอเป็นสีน้ำเงินพี่เบส
แต่แต่ว่าข้างในมันเป็นสี
ไม่ได้เราต้องดูที่ซอง
อ๋อดูพี่ซองแต่ถ้าสมมติซองข้างในมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูซิไบร์ทเขาอยากกินอันนี้มากๆอันนี้เหรอ
อ้ามันไม่ได้เป็นสี
อดกินเลยอันนี้ต้องให้ใครซื้อเนี่ย
นี่สีชมพูก็ได้
อันนี้อ๋อเราซื้อให้กันไหมล่ะ
นี่หนูมีเออซื้อให้กันหนูมีเอาใหม่เอาใหม่เลยนี่
ซื้อให้กันได้อ่ะ
ซื้อให้พี่ไบร์ท
อ่ะซื้อให้พี่ไบร์ทซื้อให้พี่ไบร์ท
เฮ้ยเราเอาอย่างนี้ไหม
ซื้อให้กันเดี๋ยวคนที่จะซื้อให้พี่เบส
เราเราจะไม่ได้ซื้อให้ตัวเองนะครับเราจะแบบซื้อตามสีของคนอื่นนะครับ
อ่าเรามาซื้อให้กันก็ได้โอเคส่วนบิงอยากได้อันไหนจะได้
อันนี้ให้ พี่เบสพี่เบส
ว่าไงครับบอส
พี่เบส
ไอ้เขียว
พี่เบสพี่เบสซื้อให้บอสหน่อย
ไอ้เขียว
พี่เบสซื้อให้บอสหน่อยบอสเอานี้เหรอ บอสเอานี้เหรอมามาอันนี้นะครับนี่เป็นสีเขียวเสื้อพี่เบสเนี่ยเป็นสีสายรุ้งเบสจะซื้อให้บอสใช่ไหมอ่ะบอสขอบคุณพี่เบสด้วยครับ โอเคบอสได้แล้ว
พี่เบส
เร็วใกล้หมดแล้วนะครับใกล้จะหมดเวลาแล้วถ้าใครเลือกช้าก็อดกินนะ
อย่างนี้
นายบอสเอาไหนครับนายบอสเอาไหนครับบอสเอาอันนี้เหรอลูกอมเมนทอสสีส้มเข้ากับเสื้อพี่เบสเลยพี่เบสมีสิทธิ์สองสิทธิ์จะให้ใครครับ
ให้ผมให้ให้ให้บอส
ให้บอสเหรอให้บอสอ่ะไฟบอสโอ้โหแล้วบอสล่ะบอสเสื้อสีขาวดำบอสจะซื้อของให้ใครครับ
ขาวดำ
อ่าไปหาของขนมขาวดำเลยบอสเอาน้ำมาใส่ตะกร้าไว้ครับ
ใบมีสีม่วง
ใส่ตะกร้าไว้อันนี้
ซื้อให้พี่ไบร์ท
อันนี้ใครอันนี้สีม่วงเหมือนเสื้อพี่ไบร์ทเลยพี่ไบร์ทซื้อให้ใครครับ
น้ำ พี่ไบร์ทเอานี้อันนี้ อันนี้ซื้อให้บิง
ซื้อให้บิง
พี่ไบร์ทเอาอันนี้ป่ะ
อันนี้อ่ะ
อันนี้บิงซื้อ พี่ไบร์ทเอาอันนี้ป่ะ
อ้าวอันนี้บิงซื้อไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าเสื้อบิงสีขาว
อะไรพ่อไม่มีสีม่วง พี่แบงค์
ว่าไงครับไบร์ทว่าไงครับ
พี่บองบอกว่าซื้อให้กัน
ใช่
หนูซื้อให้พี่ไบร์ทก็หนูอ่ะก็อันเนี้ยหนูซื้อให้บิงให้พี่
ซื้อให้บิง
อ่ะซื้อให้บิงได้และอันนี้ล่ะและอันนี้ล่ะ
ไบร์ท อันนี้หนูซื้อให้พี่ไบร์ทพี่ไบร์ท
อันนี้ใครซื้อ
พี่ไบร์ทให้ซื้อให้หนู
ให้
บิงซื้อให้ไบร์ทเหรอ
พี่ไบร์ทหนูให้หนูซื้อให้พี่ไบร์ท
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะตอนนี้ไม่เป็นไร
อันนี้หนูซื้อให้พี่ไบร์ท
ทุกคนตอนนี้เรางงแล้วเราเราเลิกเล่นดีกว่าเราซื้อขนมไปกินกันเนาะเราเลิกเล่นดีกว่าอ่ะใส่เลยครับใส่เลย
อันนี้หนูให้พี่ไบร์ท
อันนี้ผมได้นะครับสีเขียว
อ่ะใส่เลยครับใส่เลย
ใช่
ไป ใส่เลยครับบอสเอามาใส่ครับบอส บอสใส่ครับ
จะหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วครับป่ะงั้นเราไป
จะหมดเวลาที่ไหนนะหมดแล้ว
ไปจ่ายตังค์กันครับ เราไปจ่ายตังค์กัน โอเคตอนนี้เราได้แล้วนี่เดี๋ยวเราไปแกะดูกันและถ้าใคร
เราไปแกะที่บ้าน
ถ้าใครซื้อผิดนะใครซื้อผิดนะอดกิน <laughs> ไปขึ้นรถเลยครับ ไป
บิง
หยิบอันไหนก็ได้
แล้วก็หนู
หยิบอันไหนก็ได้ลูกหยิบอันไหนก็ได้ออกมา
บิง บิงข้าวบ้านบอสใช่แล้วก็พี่ไบร์ทเบส
โอเค นี่
อันนี้
เดี๋ยวก่อนชิ้นที่หนึ่ง คุโรมิเหรอ
บอสในกระเป๋ามีอะไร
อะไร
เซอร์ไพรส์หัวใจใช่ไหม
ในกระเป๋า
พี่เบสแกะให้หน่อยครับ โอเคอ่ะต่อไปชิ้นที่สองครับปั้น
โอ้ พี่เบสใส่
โจ๊ะ
หาอาจจะยากหน่อย
หัวนี้เลย
ไหน ขอดู สีหน่อยครับ
ตอนนี้มันชื่อว่าอะไรไอโจรเหรอ
อุ้ย สีแดงกินได้แกะเลยครับ
เฮ้ยเหมือนใส่หน้ากากโจร
เอาแล้วทุกคนคนนี้สำคัญเพราะว่าตอนที่เราไปเซเว่นน่ะบอสหาอะไรก็หาไม่เจอเรามาดูว่าจะได้สีเสื้อไหม
อันนี้ไม่ใช่
ไหนขอดูหน่อยครับ
อืม
อุ้ย
สีดำ
ได้ไหมได้ไหมเบส
ได้
ไม่ได้ สีน้ำตาล
มันเป็นสีน้ำตาล
นี่มันสีน้ำตาล ไหน
บอส
แต่ว่าไม่เป็นไรอนุโลมให้บอสดีไหมอยากได้ไหมเอาไปครับโอเคแกะเลยต่อไปตาพี่ไบร์ทครับ
อันนี้ของบอส
ไหนพี่ไบร์ท หุยได้ไหม อ๋อนี่ได้ได้สีม่วงโอเค อ่ะพี่เบสอันไหนครับ
ไหนแล้วครับอันนี้
พี่เบสหยิบอันไหนมาไหนขอดูหน่อยครับ หุยได้เหรออ๋อได้สีเขียวเอาไปพี่เบสอ่ะโคตรโชคดีอ่ะใส่เสื้อสีสายลุงอ่ะซื้ออะไรก็ได้ตามใจเลย
แต่ผมซื้อมาแค่อย่างเดียว
โอ้
หุยทุกคน
รถซ่อมเนี่ยนะ
ที่เราไปซื้อเมื่อกี้มีคนซื้อเป๊ปซี่มา
ต้องซื้อมันทอดมา
แล้วก็ซื้อลูกอมเมนทอสมาหน่อยขอดูหน่อยครับเนี่ยถ้าเรากินคู่กันมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวผมทำให้ดูมันจะพูด
เราลองใส่เม็ดหนึ่งสิเม็ดเดียวนะเม็ดเดียว ว้าวไม่ฟูอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟูฟู
ฟู ฟู ฟูนิดเดียว
อ๋อฟูน้อย
เดียว
โอเค
มันจะเหี่ยวนิดหน่อย
แล้วรสชาติมันจะเปลี่ยนไปไหม
ธรรมดา
อร่อยเหมือนเดิมเหรอ
เอาขอลองดิโต๊ะมาอุ้ยบอส เอ้ย
โหฟองเยอะมาก
มันเพิ่มขึ้นอ่ะ รสชาติมันเหมือนจืดๆนี่
เหรออืม โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบริ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบาย
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ บ๊ายบาย